16:30 น.พบจอมฟ้า3ชั้นหรือพบฉัตรมงคลหรือพบบัวตูมใช้ในการยึดอำนาจตอนนั้นปี 49 ยึดอำนาจทักษิณชินวัตรปี 57 นะยึดอำนาจ รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนั้นยิ่งลักษณ์ถูกพักการทำงานไปแล้วต่อมายังคงมีรัฐบาลซากรัฐบาลหลงเหลืออยู่แล้วโดนยึดอำนาจในภายหลัง นะครับถ้าเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ก็ลองพิจารณาวันที่ 16 มกราคมพุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา ส่วนการดีลกัน ผมย้ำอีกครั้งของ3พรรคการเมืองในอนาคตการเมืองมันแบ่งฝ่ายฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายกับฝ่ายไม่เอาเจ้าฝ่ายขวาคือฝ่ายเอาเจ้า นะครับถ้าฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาไปรวมกันเมื่อไหร่ นะ ตอนนั้นก็คงจะมีคนติดคุกแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจ นะครับคงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะครับสถานการณ์ทางการเมืองยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ถูกจับตามองในปีที่ผ่านมาต้องขอบคุณหุ้นส่วนนะที่ติดตาม V6 News นะครับ ในช่องต่างๆก็แต่ละช่องก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 ล้านวิว นะฮะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าประสบความสำเร็จนะซึ่งมีอยู่ประมาณ10เกือบ10ช่อง แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มรวมๆกันแล้วประมาณอย่างน้อย30ล้านวิว นะอย่างน้อยนะ30ล้านวิวต่อช่องนะต้องก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก นะครับแล้วก็ขอบคุณหุ้นส่วนฮะที่ร่วมกันสนับสนุนสถานีไม่ว่าจะเป็นการ ดูโฆษณาไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนเป็นงบประมาณ นะครับที่ร่วมกันเป็นหุ้นส่วนคนละไม้คนละมือทั้งแชร์นะฮะทั้งส่งต่อนะครับเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารนี้ไปถึง ผู้รับสื่อตามหลักทฤษฎีของความจริงวันนี้ประเด็นที่ผมเริ่มต้นคงเป็นประเด็นทางการเมืองหลังจากที่มีการวิจารณ์ มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าจะมีการจับมือกันนะระหว่างพลังประชารัฐนะครับแล้วก็ ภูมิใจไทยและก็เพื่อไทยในการตั้ง รัฐบาลในครั้งหน้า
วิดีโอที่เผยแพร่ไปในสื่อแล้วก็สังคมเนี่ยมันทุก 360 องศา มันไม่มีมุมไหนเลยที่มีการปกปิด เพราะฉะนั้นท่านปล่อยคลิปออกไปนั่นแสดงว่าท่านก็ตั้งใจทำหน้าที่แล้วก็อยากให้สังคมรับรู้ ในเรื่องของรายละเอียดของคดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าท่านมีการปกปิดหรือว่ามีการช่วยเหลือกันหรือว่ามีคนร้องขอเนี่ยท่านคงไม่ปล่อยคลิปทั้งหมดคลิปนี้ปล่อยจากปปชนะครับกับปปปนะครับไม่ใช่ผมนะ
ผมเป็นคนพูดว่าจับพร้อมจับมือทุกขั้วผมยังไม่เคยพูดสักคำผมพูดอยู่คำเดียวตลอดเวลา ใช่ไหมแล้วก็ย้ำตลอดว่าพูดมาหลายครั้งแล้วนะทำไมยังถามอีก
อ่า
ก็คือรอเลือกตั้งรอผลเลือกตั้งแล้วผลของการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็นตัวชี้ตัวกำหนดเองว่าเราควรจะไปทางไหนไม่มีผิดหรอกครับ
ผลเลือกตั้ง คือไม่ปิดประตูสำหรับทุกด้านทุกอย่าง
นะครับ เร
ไปซ้ายไปขวา
าไม่ นิยมความขัดแย้ง เราไม่ต้องการทะเลาะเบาะแว้งกับใครเราไม่ต้องการ สร้างความจงเกลียดจงชังระหว่างกัน
ว่าการประสานงานทางราชการเนี่ย อาจจะมีปัญหาอาจจะเกิดความล่าช้า หรือไม่ก็อาจจะเป็นประเด็นเรื่องการเมืองนะฮะน่าจะเป็นประเด็นเรื่องการเมืองซึ่งผู้ที่ลงมติให้ไปอู่ฮั่นเพื่อไปดูเรือดำน้ำไอ้ที่เราจ่ายเงินไปแล้วเรายังไม่ได้ของเนี่ยก็มีหนึ่งก็คือผมนะฮะในฐานะพรรคไทยศรีวิไลนะครับสองก็คือท่านประเสริฐจันทรรวงทอง นะครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยฝ่ายค้านแล้วก็ท่านสสตีใหญ่นะฮะตีใหญ่ก็อยู่ฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยเหมือนกันแล้วอีกท่านหนึ่งก็คือท่านพิจารณ์ชววิพัฒน์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะฮะสรุปไปไม่ได้นะฮะ สรุปไปไม่ได้แล้วก็ในคณะกรรมาธิการทหารสัปดาห์นี้ไม่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสหน้านะครับพฤหัสหน้าวันที่ 12นะฮะ12 มกรานะฮะจะมีการเรียก ทาง แม่ทัพเรือนะฮะพลเรือเอกเชิงชายนะฮะมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง สัญญาที่ทำสัญญาไว้กับ สาธารณรัฐประชาชนจีนเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไข ใน TOR เดิมว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนจะถูกหรือผิดเนี่ยจะชี้แจงในวันที่ 12 มกราคม
ในเชิงปรากฏการณ์เนี่ยเราคงเห็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์กำลังโดนหนักเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การจับผิด นะอธิบดีอุทยานนะที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตซึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้อธิบดีอุทยาน ไปประจำ ที่ทำเนียบรัฐบาลขาดจากตำแหน่งเดิมแล้วก็ให้รองขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทน นะครับชัยวัฒน์ นะซึ่งเป็นคู่ปรับ นะก็ไป ให้ปากคำต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามตำรวจป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับในขณะที่มาเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของป้าย นะ ป้ายจำนวนมูลค่า30 ล้าน นะฮะของสถานีรถไฟ นะซึ่งปรากฏว่ามีการร้อง เอาผิดกับสภาแรงงานมีการร้องต่อรัฐมนตรี แล้วก็มงคลกิจนะก็ไปร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตก็เป็นประเด็นที่2ประเด็นที่3นะครับเกี่ยวข้องกับ เรื่องของทุนสีเทาซึ่งตอนนี้ชูวิทย์ก็ขู่ จะมีการเล่นงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี หากไม่ย้ายผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับเรื่องที่4เกี่ยวข้องกับเจ้าที่ DSI 3 นายไปยื่นถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเนื่องจากไม่พอใจบอกว่าเกิดการทุจริตเกี่ยวเรื่องคดีมีการปล่อยตัวทรัพย์สินผู้ต้องหา ในคดีพิเศษอย่างที่ไม่จำเป็นและเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับแล้วก็เรื่องของการโยกย้ายซึ่งก็มีการขู่ที่จะดำเนินคดี นะครับกับทางผู้ร้องเรียนด้วยนะฮะรัฐมนตรีก็บอกว่าจะให้เลขารวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในส่วนของรัฐมนตรียุติธรรม3ประเด็นนี้ก็คงเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าวันที่9ธันวาคมขออภัยครับมกราคมมีข่าวมาวันที่9มกราคมก็จะเดินทางไปสมัครพรรค รวมไทยนะฮะสร้างชาตินะฮะเพื่อที่จะเป็นสมาชิกถือฤกษ์วันที่9นะก็ตรงกับรัชกาลที่9เพื่อที่จะเข้าไป เป็น แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์ว่า3พรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคของพลเอกประวิตรพรรคของทักษิณนะฮะ พรรคของเนวินรวมกัน3พรรคเนี่ย จะตั้งรัฐบาลในรอบหน้าได้อย่างแน่นอน ในเชิงงานสังเคราะห์นั่นหมายความว่ารัฐบาล ของพลเอกประยุทธ์โดยเฉพาะตัวพลเอกประยุทธ์จะกลับกลายเป็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จะกลับกลายเป็นฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นะครับกระแสข่าวดังกล่าวที่เกิดขึ้น พรรคเพื่อไทยนะฮะก็ออกมาปฏิเสธแถลงการเป็นอย่างเป็นทางการว่าจะไม่ขอจับมือกองพรรคการเมืองใดๆในเวลานี้เพราะยังไม่ถึงเวลา อนุทินชาญวีรกุล นะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นะคนของเนวินก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา นะฮะว่าจะคุยกับใครแต่ก็สามารถที่จะเจรจากับพรรคการเมืองนู้นนี่นั่นได้หมดทุกพรรคการเมือง พอถามนะครับ เรื่องของ พรรคก้าวไกล อนุทินก็พูดได้ไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่บอกสื่อมวลชนว่ามันเองที่ไม่จับมือ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอาล่ะ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนอย่างนี้ ที่เรื่อง ประเด็นแรกเรื่องการจับมือกันนะการจับมือกัน ของสามพรรคการเมืองนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยนะไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐไม่ว่า จะเป็นภูมิใจไทยถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมนะสามพรรคนี้มาจับมือกันตั้งรัฐบาลทันทีเนี่ยนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์แบบนั้น ผมเรียนว่ายากอะ ยากมากอะ ถ้ามีเกิดขึ้นนะแบบนั้นขึ้นมาสิ่งที่จะตามมาก็ผมเรียนให้ทราบนะคงมีคนติดคุกอะไม่เชื่อคอยดู นะการเมืองไทยมันสลับซับซ้อนนะหยอกย้อนกลอุบาย นะครับตอนนี้เพื่อไทยก็ยืนยันเขาจะแลนสไลด์แน่นอนมั่นใจจะได้สส250 คน นะหมอชลน่านก็บอกอย่างนั้นนะเขามั่นใจจะเกิดแลนสไลด์นะแต่คุณสนธิลิ้มทองกุลก็บอกว่านี่แลนสไลด์อะไรสสล่วงมาแล้ว40 คนแห่ออกจากเพื่อไทย นะครับคุณชวนหลีกภัย นะก็ประกาศ บอกว่าตอนนี้มีสสนะครับออกจากเพื่อไทยเนี่ยขอไปฮะออกจากสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้ออกอีก2คน นะครับของพลังประชารัฐรวมแล้วตอนนี้ออกมา100 กว่าคนแล้วนะฮะถูกออกถูกให้พักการทำงานถูกพ้นเนี่ย100 กว่าคน เหลือในสภา300 กว่าคนเท่านั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ หลักแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมเคยเรียนไว้แล้ว ถ้าพลเอกประยุทธ์ยุบสภา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนั่นหมายความว่าก็จะจัดการเลือกตั้ง <coughs> ภายใน15 วันสสจะสังกัดพรรคการเมืองได้ภายใน30 วันแต่ถ้าไม่มีการยุบสภาสสจะต้องสังกัดพรรคการเมืองภายในวันที่7 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2566 นะครับเพราะจะมีการเลือกตั้งในวันที่7 พฤษภาคมพุทธศักราช 2566 นะฮะนั่นหมายว่าต้องสังกัดพรรคการเมืองก่อนในระยะเวลา 90 วัน นะครับอย่างไรก็ตามประเด็นที่น่าจับตามอง นะเรื่อง180 วันเรื่องการห้ามหาเสียงเลือกตั้ง ปรากฏว่าตอนนี้เราเห็นป้ายหาเสียงเลือกตั้งเต็มเมืองเลย นะฮะ ปรากฏว่ามีการอ้างว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าสามารถขึ้นป้ายได้ในระหว่างนี้นะครับหลังจากบรรดาพรรคการเมืองต่างๆโวยวายกดดันคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่า จะต้องหาเสียงให้ได้มาจำกัดสิทธิเขาได้อย่างไรกกต.ก็เลยออกกติกาขึ้นมาว่าเอาละสามารถหาเสียงได้แต่การหาเสียงดังกล่าว จะต้อง เอา จำนวนป้ายหาเสียงดังกล่าวเนี่ย ไป รวมกับการหาเสียงในช่วงการเลือกตั้งจริงด้วย ผมเรียนหุ้นส่วนเรื่องนี้นะ ถ้าเข้าใจเรื่องหลักการร่างกฎหมายเข้าใจเรื่องของเจตนารมณ์ของการร่างรัฐธรรมนูญ ไอ้กรอบ180 วันห้ามหาเสียงเขาระบุชัดเจนนะ คณะกรรมการการเลือกตั้งทำแบบนี้ ปล่อยให้นักการเมืองสามารถอนุญาตทำได้แต่ก็จะเอาไปรวมกับงบประมาณ คอยดูฮะพอมีคนร้องเรียนขึ้นมาคนที่จะติดคุกไม่ใช่นักการเมืองอย่างเดียวนะคนอนุญาตด้วย นะเพราะเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญและผู้เขียนกฎหมายเนี่ยที่เขาคิดตั้งแต่ต้นเนี่ย เขาเจตนาเพื่อต้องการสกัดธุรกิจการเมือง เพื่อไม่ต้องการให้นักการเมืองพรรคการเมืองไปหาเสียง ก่อนที่จะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งเด็ดขาด นี่ผมย้ำมาเด็ดขาด นะก็คอยดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า ส่วน พลเอกประยุทธ์เนี่ย จะสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติในวันที่9ซึ่งมีข่าวออกมานะในเดือน มกราคมเนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนว่าวันที่9ดังกล่าวผมไปดูหลักเชิงโหราศาสตร์แล้วเนี่ย มันตกที่เพชฌฆาตฤกษ์ ถ้าเทียบ9นาฬิกาเพชฌฆาตฤกษ์ เหมาะไหม ที่จะใช้ นะครับในการสมัคร สมาชิก ของพรรครวมไทยสร้างชาติในเชิงโหราศาสตร์ไม่เหมาะ เขาไม่ทำกัน เลิกไม่ใช่ฤกษ์มงคล เป็นฤกษ์แตกหัก นะฮะ ซึ่งนักโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะไม่ใช้ฤกษ์ผานาทีดังกล่าว ในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ นะครับเขาใช้สำหรับการแตกหัก นะครับ แต่วันที่16 9นาฬิกา เป็นราชาฤกษ์ นะครับฤกษ์ที่ดีที่สุด อาจจะถูกมองว่าเป็นฤกษ์ทำไมที่เรียกว่าราชาฤกษ์เพราะเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดของฤกษ์9นาฬิกา น่าจะเหมาะสมกว่า นะครับพอสมัครวันที่9มกราแล้วพลเอกประยุทธ์มีเวลาเท่าไหร่ มีเวลาทั้งหมด ที่จะให้คนรวบรวมเข้าพรรคก่อนวันที่7กุมภาพันธ์พุทธศักราช2566ก็ตกอยู่ประมาณ20กว่าวัน นะครับก็เพียงพอแล้ว นะครับการเร่งเข้าสมัครพรรครวมไทย ในตอนนี้ถ้าสมมติทะลึ่งมายุบสภาอีก โอ้ เขาเรียกว่าขาลอย ข้าราชการก็เกียร์ว่าง นะฮะไม่มีใครเอาด้วยแล้วทีนี้ พรรครวมไทยก็ตั้งคนยังไม่แล้วเสร็จตั้งสาขายังไม่แล้วเสร็จเลยทำได้เหนืออีสานอยู่บางส่วนนะครับแต่ก็ยังตั้งส่วนอื่นไม่ได้กำลังไล่หาคนอยู่ ก็จะไม่ประสบความสำเร็จ นะครับผมเรียนมาด้วยความปรารถนาดีนะผมก็พอเรียนอยู่บ้าง เรื่องโหราศาสตร์ นะครับเหมือนกับที่ผ่านมา19 กันยายนพุทธศักราช 2549 นะครับ 20:09 น.โจรฤกษ์ในการยึดอำนาจ นะครับ วันที่ 22 พฤษภาคมพุทธศักราช 2557 16:30 น.พบจอมฟ้า3ชั้นหรือพบฉัตรมงคลหรือพบบัวตูมใช้ในการยึดอำนาจตอนนั้นปี 49 ยึดอำนาจทักษิณชินวัตรปี 57 นะยึดอำนาจ รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนั้นยิ่งลักษณ์ถูกพักการทำงานไปแล้วต่อมายังคงมีรัฐบาลซากรัฐบาลหลงเหลืออยู่แล้วโดนยึดอำนาจในภายหลัง นะครับถ้าเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ก็ลองพิจารณาวันที่ 16 มกราคมพุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา ส่วนการดีลกัน ผมย้ำอีกครั้งของ3พรรคการเมืองในอนาคตการเมืองมันแบ่งฝ่ายฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายกับฝ่ายไม่เอาเจ้าฝ่ายขวาคือฝ่ายเอาเจ้า นะครับถ้าฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาไปรวมกันเมื่อไหร่ นะ ตอนนั้นก็คงจะมีคนติดคุกแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รัก แม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่ นคืนได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย